สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะจ๊ะทั้ง FC ใหม่ FC เก่าเนาะมื้อนี้กะมาให้แนวทางอีกคือเก่านะจ๊ะพี่น้องจ๋าเป็นแนวทางนิเคอิเช้าบ่ายเนาะของวันที่ 15นะจ๊ะเนาะ เรากลับมาเบิ่งผลกันก่อนนะจ๊ะผลวันที่ 14เนาะก่อนเราจะไปรับชมแนวทางเนาะ วันที่ 14เนาะค่ะนิเคอิเช้าบ่าย ผลที่ออก 415 กับ 34เนาะ415หลุดไปเนาะจ้าส่วน 34 34ก็หลุด นิเคบ่าย264 264เข้าเด่น6วิ่งรูดเนาะ มาตัวเจาะ64เนาะจ้ะเนาะ64ตรงๆเนาะแต่ว่าบ่ได้มาตัวเน้นเนาะจ้ะพี่น้องจ้า85 85หลุดเนาะส่วนตารางวันเนาะจ้ะตารางวันมา5 3เนาะ ยินดีกับพี่น้องที่ยังตามแนวทางนิเคอิเช้าบ่ายนะจ๊ะกะมาในรอบบ่ายนะจ๊ะ มารอบบ่าย64บนตรงๆเนาะมาตัวเจาะเนาะจ้ะเขาเด่น6วิ่งรูดแต่บ่ได้มาตัวเน้นก็บ่เป็นหยังเนาะจ้ะถือว่ามาเนาะจ้ะพี่น้องจ้ายินดีกับพี่น้องนะจ้าเอาก็มาลุ้นตอนตามตัวเนาะของวันที่15เนาะ แนวทางกะมีเขาไม่รูดปลาปนกันไปเนาะจ้ะพี่น้องจ้าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะจ๊ะให้เด่นที่8 8 2วิ่งรูด ส่วนตารางวันมี7มี3มี1มี9จับ2ตัวก็ได้เนาะจะนำไปรูดไปวิ่งได้เลยนะจ๊ะส่วนในตารางวันเนาะ ส่วนตัวเจาะก็จะมี81 84 86 87 23 24 26 28ไปกลับด้วยจ้า ส่วนตัวเน้น81 84 24 28เนาะ มีตัวมักตัวชอบบ่เนาะจ้าถ้ามีตัวมักตัวชอบจดได้แคปได้นะหยิบจับไปใส่เป็นแนวทางจ้า ส่วนตัวเด่นเนาะตัวเด่นกับในตารางวันนี้ถ้ามีตัวเฮามักอยู่แล้วกะจับไปใส่ได้เนาะจ้ะเนาะนำไปรูดไปวิ่งก็ได้เนาะจ้ะเนาะเพราะว่าถ้าบ่มักที่แอดจับคู่ออกมาให้เน้นให้นะจ๊ะส่วนตัวเน้นนี่ก็เป็นความชอบส่วนตัวเนาะถ้ามักถ้าชอบก็ค่อยตามเนาะจ้ะบ่มักก็บ่เป็นหยังเนาะให้เป็นเพียงแค่แนวทางเนาะจ้ะ สำหรับพี่น้อง FC ท่านใดเนาะจ้ะที่เข้ามารับชมแล้วก็ ขอให้มีโชคมีลาภกันเนาะจ้ะรวยๆปังๆเนาะขอให้มาทุกรอบเนาะจ้ะนิเคอิเช้าบ่ายนะจ๊ะพี่น้องจ้า คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เนาะ ไว้พ้อกันคลิปหน้าแนวทางหน้าจ้า สวัสดีค่ะ